มีหลายท่านนะครับยังไม่ทราบนะครับเวลาที่เราสั่งของใน ช้อปปี้ นะครับเขาจะมีช่องทางแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าส่งของแล้วนะโดยคนขับหรือว่าผู้ส่งของนั่นเองนะครับวิธีการนะครับเปิดแอปพลิเคชัน ช้อปปี้ ขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะมันจะมีตรงกล่องข้อความของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆแตะตรงนี้กันเข้าไปนะครับหลังจากนั้นนะครับทางขนส่งนะครับเขาจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะเวลาที่เพื่อนๆสั่งของนะครับจะมีขนส่งเนี่ยก็จะมีเด้งมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงกล่องข้อความในกล่องข้อความก็จะมีขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆคนขับนะครับเสร็จแล้วเราแตะเข้าไปดูได้นะครับเพื่อนๆว่าเขาส่งข้อความอะไรมานะพอแตะข้อความเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับสิ่งที่เพื่อนๆสั่งไปนะครับว่ามีอะไรนะครับแล้วก็เขาก็จะมีรูปสินค้าที่เขาส่งมานะครับเขาส่งมาสถานที่นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสินค้าเราถูกส่งเป็นที่เรียบร้อยเวลาที่เขาส่งก็อยู่ที่ประมาณนี้เวลาที่เขาส่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเขาส่งตอนประมาณ บ่ายโมง22 ตัวอย่างนะเพื่อนๆนะเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็รู้แล้วว่าอ๋อเขามาส่งสินค้าที่เราสั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆเผื่อใครยังไม่รู้นะว่าเราสามารถเข้าไปเช็คในช่องทางแชทได้นะครับว่าสินค้าเนี่ยถูกส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังนั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เคยเช็ควิธีนี้นะก็ลองไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ